หลายๆคนเข้าใจว่าหลังเสริมจมูกจะไม่สามารถนอนตะแคงได้คำตอบจริงๆก็คือเราสามารถนอนตะแคงได้แต่ว่า แต่ว่าต้องมีหมอนล็อกคอนะครับไว้คอยช่วยป้องกันไม่ให้เวลาเรานอนเนี่ยแล้วหน้าเราจมลงไปในหมอนการที่หน้าเราจมลงไปเนี่ยจะทำให้สามารถที่จะไปกดทับแผลทำให้แผลเนี่ยแห้งช้าหรือว่าหายช้าได้แต่ไม่ได้มีผลกับการเบี้ยวเอียงของทรงจมูกอีกอย่างก็คือควรที่จะต้องนอนหัวสูงนะครับเพื่อไม่ให้เลือดไปเลี้ยงหรือว่าทนบริเวณใบหน้ามากจนเกินไปจะทำให้จมูกของเราเนี่ยยุบบวมได้ไวขึ้นแต่ไม่ถึงขั้นต้องแบบสูงจนนั่งหลับหากบางคนรู้สึกว่าคุณหมอคะนอนหัวสูงแบบนอนไม่หลับจริงๆก็สามารถหนุนหมอนปกติอย่างที่หมอแจ้งนะครับจะต้องเพิ่มหมอนล็อกคอเข้าไปเพื่อที่จะช่วยในการระมัดระวังไม่ให้เราไปมีการกระแทกนะครับถ้าเป็นการกระแทกเล็กๆน้อยๆไม่รุนแรงจนเกินไปเนี่ยก็มักจะไม่มีผลต่อทรงจมูกของเราทาง Emma Clinic ของเราเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการวางซิลิโคนแบบล็อกใต้เยื่อหุ้มกระดูกตัวนี้มันจะล็อกแน่นแล้วก็โอกาสในการเคลื่อนที่นี่ยากจะไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่แบบใช้เทคนิควางอยู่เหนือเยื่อหุ้มกระดูกสามารถที่จะเคลื่อนหรือเบี้ยวเอียงได้ง่ายกว่าผ่าตัดเสริมจมูกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนอนหลับพักผ่อนได้ตามปกติตามสบายเลยนะครับไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปแต่แค่ต้องแบบระมัดระวังในบางจุดที่หมอกล่าวไว้ข้างต้นเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ